ดราม่าเจี๊ยบปีใหม่สนั่นโซเชียลสรุปใครผิดใครถูก เรามาคุยแบบ2มุมกับเอ็มตัวแทนหมู่บ้านกันนะครับ เอ้าเรื่องนี้ใครไม่รู้ไม่ได้แล้วล่ะ ก็ คุณเจี๊ยบกับคุณปีใหม่นะครับ ก็ซัดกันรุนแรงเหมือนกันนะ ฝ่ายหนึ่งก็คุณปีใหม่เขาก็ อารมณ์แบบใช้ account หนึ่งซึ่งมีคนติดตามเป็นผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตเยอะแยะมากมาย แล้วก็เที่ยวโพสต์คำรุนแรงไปแซะไปพูดแบบ อ้อมๆอ่ะซึ่งอ้อมแบบใครก็รู้ว่าเอ่ยถึงใคร แล้วก็ค่อนข้างจะเหยียดดูถูกและพูดถึงรุนแรงพอสมควร ส่วนคุณเจี๊ยบเองเนี่ยเขาก็เหมือนแบบรู้ตัวว่าโดนอ่ะถึงจะไม่เอ่ยชื่อเขาก็ไปตามงาน เพราะว่าเพื่อนๆเขาหรือคนในวงการก็โดนมาหลายๆคนแล้วเขาก็ไปตามงานตามไปจน อาจจะลามปามไปถึง พื้นที่ส่วนตัวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดกระแสโต้กลับชาวโซเชียลก็แบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าคุณปีใหม่เนี่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนี่เขาไม่ได้หมายถึงใคร ใครอยากรับก็รับไปสิใช่ไหมแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย พูดอย่างเงี้ยใครก็รู้ว่าหมายถึงใครหมอ เอ๋งอย่างเงี้ยนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยใครๆก็รู้ซึ่งก็จริงของเขานะใครๆก็รู้ แต่ก็จริงเหมือนกันว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใช่ไหมมันก็เป็นช่องว่างทางกฎหมายที่ คนที่มีความรู้ว่าเอาไปเล่นงานกับผู้คนได้ แต่คนที่โดนล่ะ ถ้าเราเป็นคนโดนเองเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจหัวจิตหัวใจเขาเหมือนกันว่าโดนไปก็รู้ๆอยู่ว่าหมายถึงใคร แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลสาธารณะเอ่ยถึงได้ก็ใช่ครับ แต่ว่าเอ่ยถึงแบบให้เกียรติกันหน่อยอะไรประมาณนั้น แต่ถ้ามันมีคำเกินเลย ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าก็ถ้าคำเกินเลยก็ แจ้งความดำเนินคดีไปเลย หาตัวตนไปเลยอะไรแบบนี้ ฝ่ายนั้นเขาก็บอกว่า ได้เจอตัวตนสักทีว่าคนคนนี้คนที่ทำในเพจในโซเชียลเนี้ยเป็นใคร ตามเจอตัวแล้วหลังจากที่เป็นอวตารมานาน ก็ใครที่โดนไว้นะ <laughs> ก็รู้ตัวแล้วว่าอ๋อคนคนนี้นี่เอง หรือบางคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ และทำไมเขาถึงมีผู้ติดตามเป็น ผู้มี อำนาจซะหน่อย ผู้ใหญ่ผู้โต คนใหญ่คนโตซะหน่อย อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับ และส่วนเรื่องเนี้ย ใครอยู่ข้างใครก็ออกความคิดเห็นแบบเป็นกลาง ใช้คำพูดที่สุภาพกันนะครับ ใครอยู่ข้างคุณเจี๊ยบ ใครอยู่ข้างคุณปีใหม่ และมีความคิดเห็นยังไง ก็แนะนำให้ คิดเห็นแบบเป็นกลางสำหรับผมนะ ผมว่าก็ถูกคนละครึ่งผิดคนละครึ่งนะ การไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไปถึงบ้านไปอะไรแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมไปถึงที่ทำงาน แต่ว่าเขาก็ไปด้วยความสุภาพที่เขามาแจ้งไว้ใช่ไหม ส่วนคุณปีใหม่เขาก็ถูกตรงที่ว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนี่หว่า ช่องว่างทางกฎหมายแม่งทำให้ปวดหัวจริงๆใครออกกฎหมายวันนี้ คิดยังไงเม้นมานะ